หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต สอนฆราวาสว่า ทาน ศีล ภาวนา เป็นรากแก้วของความเป็นมนุษย์ ทานคือการแสดงน้ำใจเมตตา ให้สิ่งของหรือความช่วยเหลือแก่ผู้อื่น โดยไม่หวังผลตอบแทน ไม่ว่าจะเป็นวัตถุทาน ธรรมทาน หรือวิทยาทานต่างๆ การให้ด้วยใจสูงส่งนี้ สะท้อนความมีเมตตา และความพร้อมช่วยเหลือของมนุษย์ ศีลคือรั้วกั้นความเบียดเบียน และทำลายซึ่งกันและกัน เป็นพืชแห่งความดีที่ควรประดับใจมนุษย์ เพราะผู้ที่ไม่มีศีล โลกย่อมเต็มไปด้วยความทุกข์และความวุ่นวาย ภาวนาคือการอบรมใจให้ตั้งมั่น มีสติ รู้จักพิจารณาตนเองและสิ่งรอบตัว ไม่ปล่อยใจฟุ้งซ่าน การภาวนาเป็นทางนำใจสู่ความสงบสุข และฝึกใจให้ปฏิบัติหน้าที่ของตนอย่างสมบูรณ์